วัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่องสาวแคทพ่วงซิ่งนะคะ
ยังไง
พี่ตู่ รถ36ดับกลางอากาศ
ดูลากเขาไปใส่ตัว
คือว่า
กดให้ดู
ไพ่ก้นให้
กดขึ้นให้ก่อน
กดขึ้น
กดขึ้นกดขึ้นนะ
เป็นการนี้นะคะ ดับกลางอากาศ เปลี่ยนแล้ว
เอากระดุมมาไป
ลากไหมอะ
เฮ้ยไม่ไกลหรอกเอามา100 เมตรนี่แหละเพราะว่าถึงบ้านจอดอ่ะ
ได้ผ่าขาดดาบ
เจ้าของเขาทำ
แค่
จ้า
ถ้าผ่าดาบขาดไปแล้วเลย
โอ๊ย
ว่าขาดดาบ
ทำบาปแล้ว
วิ่งกันเนี่ย
บ่ลากออกไปพี่เหรอเนาะลากไปพูดไปลากไปไหนครับบอก แต่ว่ามีสลิงบ่ลานช้างเพิ่นเดี๋ยวคิดว่าไป
มีสลิงไหม เอามาให้หน่อยว่ะยืมหน่อย
เอารถไถดึงได้ไหม
ได้ แป๊บมาว่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ FC ที่ดีในวันนี้ <laughs> ดีแต่ยัง พี่เขากำลังไปเอารถไถมาลากให้นะคะ เห็นบ่ อันไหน
ชิวไหม
อันไหน
ชิว
มันเป็นการอยู่บ่เอาถามก่อน มันดับยังไง
ฮะ
มันดับยังไง <laughs> เอามันดับยังไง
ฮะ
มันดับยังไง
อ้าวมันจะดับเลยเนาะ
เอาเข้ามาดับนี่น้ำมันเบิดบ่
สงสัย
เอาอย่าหาว่าแม่น้ำมันคอยกับกระพี่มาแต่โดนเลยดิ อย่าพากันดับอยู่นี่เด้อ เบิ่งไอ้ต้นแกะจนพังเบิด มันคือตัวนี้นะคะ พี่ต้นแกะจนพัง เจ้าเฮ็ดจนพังแม่นบ่เนี่ย
เนี่ยไอ้ตู้ล่างรถแอบค้างไว้ให้เราไปดั้งหินแล้วก็ค่อยซื้อมาใส่
อันนี้นะ เดี๋ยวโทรถามเขาให้ว่าร้านใดมันมี
นั่นดิ
แต่มันเป็นฝีมือเจ้ามันบ่
เคลียร์เบิดแล้วค่อยเปิด
มอบอุปกรณ์ให้เขานะคะ เฮ้ย บอกกันมันเป็นเพราะหยัง จูจูจู
เคลียร์
เดี๋ยวไปโทรถามเขาให้ ดับ ดีดีแต่ไม่ดับกลางโค้งนะคะ
ยกขึ้นเหรอ
ตอนนี้สิไปซื้อเอาใส่มา
แล้วให้ไอ้ตู้ครับ
บ้าน มันปวดดูบ่
สั่งเมายังคะ อีหยังตัวยังนี่
ตัวนี้
<laughs> เขาเออดียังวะสัน
คิวครับคุณผู้ชม
นี่บ่
เบื้องแม่แล้วลงมาแล้วก็บใส่เกิบลงมาเหยียบน้ำเสร็จเลยเนาะ
โอ้ เมาเรา
ข้างไหมนี่
โอ้ยบ่อยู่แล้ว
เฮ็ดรถดับนี่ข้างอยู่บ่นี่
ไม่ได้กิน
บ่ได้กิน ไป จอดแง้กันเต็มเลย อันนี้จอดตันทางไว้แล้วบ่ให้ไผไป โอ้ยสิหอดทางโค้งแล้ว รถแคทจอดอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ กลับขึ้นไปจะเป็น36แล้วก็ อันนี้นะคะ
วางได้
รถเสียต้นนะคะ36รถแรงดับกลางอากาศนะคะ
ไม่มันมีที่ล่างไหมน่ะ
มีที่เกาะอยู่ มีมันมีที่เกาะ
ไม่งั้นก็ตอนนี้ก็ได้ยกตอนนี้มันมีรถวิ่ง หนึ่งโปร
มีคนลาก
หนึ่งโปร
คนมาลากให้นะคะ
ไม่รู้เลยหนึ่งโปร
<laughs> มีคนมาช่วยหนึ่งอัตรา กับรถไถหนึ่งคัน
FC
<laughs>
จะท้ายรูปว่าเป็นแต่โลเทปยูทูบอยู่ตัวนี้ไหม
คิดค่าลากไหมนี่ ฮะ <laughs> จ่ายค่าลากเขาจากบาทเนี่ย
ฮะ
จ่ายค่าลากเขาจากบาทเนี่ย
ถามคนลากถามคนลากเลย
เอาจ่ายอยู่บ่
ฮะ
เอาต้องจ่ายเขาเด้เขาเป็นคนบอกให้เขามาไหม <laughs> สติกเกอร์
ถามคนลากเอา
โอ้ย
โอ้ยท้าอย่างเด็ด
ซื้อเอาเด้อดิมือหวยออกมาแตกมันตายอีกนึงนี่
แม่นอยู่ซื้อเอารถ
วางเรือเอาดิตัวนี้เลย
คนวิ่ง
ลากตรงเลย
มันมีรถวิ่งเหรอ
อ้าวมอเตอร์ไซค์ไม่ดี
โอ้ยรถบ่มี <laughs> เดินข้ามไปข้ามมาอยู่ อันนี้คือสีดึงแล้วนะคะ ออกติลา โอ้ยโอ้ยโอ้ยขาดบ่นี่
เดี๋ยวนะ
ขาดบ่ขาดบ่
ให้มันตึงๆก่อนครับ
ได้เบาๆนั่นแหละได้
ไปได้ไหม
โอ้ย
โอ้ไปโอ้
สุดยอดโหดครับงานนี้ ไปแล้วไปแล้ว โซ่เส้นเดียว ไปแล้วเด้อ อ้าว ไปบ่ทันเขา <laughs> พอแล้ว โอ้
ดันทางเพื่อนบ่ล่ะ
พี่เกมตันทางเขาไหมนี่ ตันทางเขาไหม ตันทางเขาอยู่เตะ นี่เส้นเนี่ย
เอาไม่รถมีรถขึ้นเนี่ย
ไม่มี
มันครับ
เป็นขอจอดแป๊บหนึ่ง
จอดได้ใช่ไหม
ได้
ขอจอดขวางหน้าบ้านจะเข้าด้วยครับ
ขวางทางผ่านจากเขา
ขวางทางออกไหม มันขวางทางรถจะออก
ดึงไปตู้
เออเนี่ยเลยไปตรงที่มันมีทางออก
อ่ะเลยต้องดึงไปอีก ไป
ฮะ ออกไปซื้อนี่
เอาเรื่องยังไง
ก็นี่ดิ
เสียต้นเสียใจนะวันนี้วิ่งได้ไม่ทันเขา
อันนี้
แล้วแม็กบอก
รถดับกลางอากาศ
ไปก็
โอ้ย ไปเลย
มันปล่อยไหลไม่ได้
ชุบ
ได้
ไปเลย มาสิเกาะรถเสียต้น โอ้ย จ้า คล้องคานค่ะ คล้องคาน จ้าเจริญสุขนี่จ้ะ เบิ้ลลมเด้อ
ตรงนี้ก็พ้นแล้ว
เราจะเอาให้พ้นหน้าบ้าน มันไม่เจอป่าเลย
พอตอนนี้ก็วน มันจะแคบหน่อยวนไป
อ๋อ
วนออกแยกข้างหน้า
มันออกได้ใช่ไหม
จบสี่แยกตรงนั้น
อ่ะมาสิพ่นอยู่ติ
มันก็ออกได้อยู่
ได้แต่มันจะแคบถ้าไม่วนก็ถอย
ล็อกถอยก็ได้ตัว
นี่จะขั้นรถไถ ขั้นหน่อยกับนี่ขั้นใหญ่กับนี่ กี่แรงกัน
57
บ่ต้องถามถึงเขาสิมีฮอด10คันแล้วพี่ตู่
แรงเนี่ย 57ไอ้ใหญ่สุดมันอะไร
ก็108 135
แค่นี้ก็พอแล้ว เห็นรถพ่วง มันอยู่ได้
รถเสียต้นล่าสุดจอดแล้วนะคะ อ้าว ยังไหลอยู่เตะ ไป สายซิ่งมาแล้ว อันนี้รถพี่ต้น ชิไลไม่พอใช้นะ ไปแล้ว พอแล้วเนี่ยพอแล้ว ไอ้ต้นพอแล้ว มันบ่มีบ้านคนเหรอ ขอขอบคุณสำหรับ FC ที่ช่วยนะคะ เสียเกมนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจสาวแคทพ่วงซิ่ง แล้วก็ YouTube สาวแคทพ่วงซิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย